มาถึงแบบฝึกหัดที่ 8.12 นะครับ ให้ทำการแสดงวิธีทำเพื่อทำการหาคำตอบนะ โจทย์ข้อที่ 1 ว่ายังไงครับ ลังไม้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีลังไม้อยู่นะครับ แล้วใส่ดินลงไป 15,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร ลังไม้นี่เรานึกถึงกล่องก็ได้นะครับ แต่เป็นกล่องที่ทำด้วยไม้ เขาเรียกว่าลังไม้นะ เอามาใส่ดินเข้าไป 15,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ใส่ลงไปแล้วเนี่ยมันทำให้ระดับผิวดินก็คือจากข้างล่างนะฮะก้นลังเนี่ย สูงขึ้นมา 20 เซนติเมตร ใส่ดินเข้าไปดินมันก็จะเป็นกองสูงขึ้นมาใช่ไหม สูงขึ้นมา 20 เซนครับ เขาถามว่าลังไม้มีพื้นที่ก้นลังเท่ากับเท่าไหร่ พื้นที่ก้นลังก็คือ ที่เป็นสี่เหลี่ยมก้นลังตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่นั่นเองครับ นะครับ ถ้าเราทำการใส่ดินเข้าไป 15,000 นะ แล้ว มันสูงขึ้นมาอยู่ที่ 20 เซนติเมตร นะครับ พื้นที่ก้นลังเท่ากับเท่าใด วิธีทำก็คืออะไรครับ วิธีทำเราก็อาศัยในเรื่องของสูตรที่ใช้ในการหาปริมาตรครับ ปริมาตรมันก็คืออะไรครับ ปริมาตรหรือความจุ มันเท่ากับ กว้าง คูณยาว คูณสูงครับ หรือใครจะใช้ พื้นที่ฐาน คูณสูงก็ได้นะครับ เราจะทำการหาพื้นที่นะครับ ดังนั้นเราก็เลยจะใช้สูตรที่มีพื้นที่ครับ นะก็จะได้เป็นปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูงนะครับ เรามีปริมาตรอยู่แล้ว 15,000 ครับ เรามีความสูงอยู่แล้ว 20 เซนติเมตร เดี๋ยวเราจะหาพื้นที่ฐาน ทำยังไงครับ เมื่อปริมาตรเท่ากับพื้นที่ฐานคูณสูง ฉะนั้นถ้าจะหาพื้นที่ฐานสลับไว้ข้างหน้านะครับ ปริมาตรจะมาเป็นตัวหารแทนนะครับ เปลี่ยนจากคูณเป็นหารนะ ปริมาตรมันเป็นตัวใหญ่นะครับ ก็จะเอามาตั้งแล้วก็หารด้วยความสูงนะครับ โอเคนะ เรามองสูตรตรงนี้แล้วก็สลับตำแหน่งเปลี่ยนเครื่องหมายให้มันถูกต้องนะครับ อันดับแรกในเรื่องของวิธีทำเราก็เลยจะต้องใส่ข้อมูลลงไปก่อนครับว่า โจทย์ให้ข้อมูลอะไรมามี 2 ส่วนนะครับ คือปริมาตรของดินที่ใส่เข้าไปกับ ความสูงเมื่อใส่เข้าไปแล้วนะครับ มีความสูงของดินจากก้นถังนะครับ จนถึงผิวดินข้างบน 20 เซนติเมตรนะครับ ตามนี้นะครับก็คือใส่ข้อมูลของดินที่ใส่เข้าไป 15,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ แล้วความสูงที่เกิดขึ้นหลังจากที่เทดินลงไปใส่ในลังนะครับ ได้ 20 เซนติเมตร จากนั้นเราเอา สูตรที่จะใช้ในการหาพื้นที่ครับ จากข้อมูลในการเรียนของเราเรามีสูตรในการหาปริมาตร นั้นในลักษณะของการหาพื้นที่ก็เอาปริมาตรตั้งและหารด้วยความสูงแทน เปลี่ยนคูณเป็นหารนะครับ ปริมาตรตั้งหารแล้วก็เป็นความสูงนะครับ ดังนั้นใส่สูตรเข้าไปนะครับ และทำการแทนค่าไปเลยก็แล้วกันครับ สูตรของเราจะได้เห็นไหมครับ พื้นที่ ก็คือปริมาตรหารด้วยความสูงครับอันนี้หารเห็นไหมครับ ปกติเป็นปริมาตรเท่ากับ พื้นที่คูณความสูงนะครับ เปลี่ยนเป็นพื้นที่ นะครับเท่ากับปริมาตรหารด้วยความสูงแทน แล้วเราแทนค่าครับ 15,000 คือปริมาตร นะครับ หารนะครับ ความสูงคือ 20 เซนติเมตร นะ เราก็จะได้ 750 นะครับ ซึ่งเป็นตารางเซนติเมตรนะครับ พื้นที่นะครับที่เราต้องการจะหาเนี่ยมันเป็นตารางนะ แล้วก็ตามด้วยหน่วยของการวัดนะครับ การวัดระยะนะ ก็คือเป็นเซนติเมตร ก็จะได้ 750 ต้องตอบเป็นตารางเซนติเมตร ข้อนี้จึงได้คำตอบว่า 750 ตารางเซนติเมตร สรุปเป็นคำตอบมาเลยครับ ได้ออกมาตามนี้ครับ 750 ตารางเซนติเมตรนะครับ อย่าลืมนะจุดสำคัญยังอยู่ที่ตรงนี้ครับ เรากลับสูตรของเรา เป็นไหมนะครับ หาความสัมพันธ์ของการคูณการหารนั่นเองครับ มาดูข้อที่ 2 ต่อนะครับ ข้อที่ 2 นะครับ ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากวัดภายในนะฮะถังน้ำวัดภายในก็คือโจทย์บอกในเรื่องของเป็นเรื่องของความจุนะครับ กว้าง 0.8 เมตร ยาว 1 เมตร สูง 0.5 เมตร นึกถึงถังนะ ถังก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากอย่างนี้เหมือนเดิมครับ มีกว้างนะครับ มียาว แล้วก็มีสูงนะครับ กว้าง 0.8 ยาว 1 สูง 0.5 เป็นเมตรนะครับ ในถังมีน้ำอยู่ ถังตะกี้นี่นะครับ มีน้ำอยู่ 160 ลิตร ระดับน้ำในถังสูงกี่เซนติเมตรครับ โจทย์ข้อนี้ทำยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ใส่ข้อมูลที่จำเป็นจะต้องใช้จากโจทย์นะครับ ใส่ลงไปก่อนนะครับ อันดับแรกเราจะแสดงวิธีทำแล้วก็ใส่ข้อมูลในเรื่องของปริมาณน้ำในถังก่อนนะครับ ว่ามีอยู่ 160 ลิตร เราแสดงวิธีทำแล้วเอาข้อมูลในโจทย์เข้ามาใส่นะครับ อันดับแรกเลยก็คือถังน้ำของเรามี น้ำอยู่ 160 ลิตรนะครับ ทีนี้ในโจทย์เนี่ยเขา ให้ลักษณะของถังน้ำนั้นมีทรงนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความกว้างความยาวความสูง มีหน่วยมาเป็นเมตรทั้งนั้นเลยครับ ดังนั้นเราจะทำการแปลงหน่วยของลิตรนะครับ ให้กลายเป็นหน่วยที่ใช้หน่วยของเมตรในการวัด นั่นก็คือลูกบาศก์เมตรนะครับ เราก็จะทำการเทียบก่อนนะครับว่า ใน 1 ลูกบาศก์เมตรมันเท่ากับ กี่ลิตรครับ 1,000 ลิตรนั่นเองนะครับ หรือว่า 1,000 ลิตรเท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร เพื่อที่จะทำการหาว่าในน้ำเนี่ยมันมี ในถังนะครับ มีน้ำกี่ลูกบาศก์เมตร ก็คือ 160 ลิตรเนี่ยครับ มันคือกี่ลูกบาศก์เมตรนั่นเองครับ เราเปรียบเทียบหน่วยนะครับ และทำการเอา 160 มาทำการหาค่าลูกบาศก์เมตรเลยครับ เราเทียบหน่วยที่ 1,000 ลิตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เมตร เทียบตามความเป็นจริงนะครับ ดังนั้นน้ำในถังเนี่ยมีอยู่ 160 ลิตร เราเลยต้องเอา 1,000 นะครับ 1,000 ลิตร ไปหาร เราจะได้ 0.16 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ตกลงว่าน้ำในถังมีอยู่ 0.16 ลูกบาศก์เมตรนั่นเองครับ ตอนนี้เราได้หน่วยที่เป็นหน่วยลักษณะเดียวกันแล้วครับ เป็นหน่วยที่เป็นเมตรเหมือนกัน ต่อมานะครับ เราจะทำการหาความสูงใช่ไหมครับ ตามโจทย์ในการหาความสูงนะครับ เราสามารถจะใช้ปริมาตร นะครับ แล้วก็ พื้นที่ฐาน เอามาตั้งแล้วก็หารกัน คือปริมาตรตั้งแล้วก็หารด้วยพื้นที่ฐานเราจะได้ความสูงนะครับ ดังนั้นลักษณะของพื้นที่ฐานครับ มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ พื้นที่ฐานของเรา พื้นที่ฐานของเรามันก็คือความกว้างคูณความยาวตามโจทย์ครับ ดังนั้นเราได้ครับ พื้นที่ฐานของเราจะได้เท่ากับ 0.8 คูณ 1 นั่นเองครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ อันดับแรกก่อนก็คือจะต้องใส่ สูตรก่อนนะว่าเราต้องการจะหาพื้นที่ฐานนะครับ แล้วเราก็แทนค่าลงไปก็คือ 0.8 กับ 1 นะครับ เอามาคูณกัน ซึ่งคำตอบก็ต้องเป็นตารางเมตร นั่นก็คือ 0.8 ตารางเมตรนั่นเองครับ อะไรคูณ 1 ก็ได้เท่ากับเท่านั้นเนาะ จะได้ออกมาอย่างนี้นะครับ ก็คือกำหนดไปก่อนว่าเราจะทำการหาพื้นที่ฐานนะ เราหาพื้นที่ฐานไปเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเราต้องการจะหาความสูงครับ ในเรื่องของการหาความสูงเราใช้ปริมาตรนะครับ ปริมาตรซึ่งเรามีอยู่แล้วครับ เอามาหารด้วยพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานก็มีครับ ตอนนี้เอาได้มาแล้ว 0.8 ก็คือเอา 2 ตัวนี้มาตั้งและหารกันนั่นเองครับ เราถึงจะได้ความสูงออกมา ก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราต้องการหาความสูง เราเอาปริมาตร ตั้งหารด้วยพื้นที่ฐาน ปริมาตรเราหาได้แล้วนะครับ อยู่ที่ 0.16 นะครับ แล้วพื้นที่ฐานก็คือ 0.8 นะครับ ที่เราหาได้จะสังเกตเห็นไหมครับว่าโจทย์ให้มาครับ ความสูงไม่ได้เกี่ยวข้องครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยครับ เพราะว่าความสูงเป็นความสูงของถังน้ำนะ แต่สิ่งที่เขาต้องการที่จะได้ก็คือความสูงของน้ำ ฉะนั้นข้อนี้เป็นโจทย์หลอกนั่นเองครับ แต่มันสามารถจะใช้เช็คได้นะครับ ถ้าเราคำนวณหาออกมาแล้ว แล้วมันเกิน แสดงว่าเราคิดผิดนะครับ แสดงว่าเราคิดผิดนั่นเองครับ ดังนั้นลักษณะของโจทย์ข้อนี้นะครับ สิ่งที่เขาต้องการจะรู้คือความสูง จำเอาไว้เลยว่าความสูงเกิดจากการเอาปริมาตรหารด้วยพื้นที่ฐานนะครับ ฉะนั้นพื้นที่ฐานมันก็คือกว้างกับยาว โจทย์ก็เลยต้องการจะใช้แค่ตรงนี้ครับ แล้วปริมาตรก็คือ 160 แต่ความที่เป็นเมตรครับ เราเลยต้องแปลง 160 ให้กลายเป็นลูกบาศก์เมตรซะก่อนนะครับ ให้เป็นหน่วยเมตรเหมือนกันนะครับ มันจึงจะสามารถเอามาคูณมาหารกันได้ สรุปว่าเมื่อเราทำการแปลงหน่วยนะครับของน้ำนะครับ ให้กลายเป็นลูกบาศก์เมตรเราได้ 0.16 ดังนั้นเรามีปริมาณน้ำอยู่ที่ 0.16 ลูกบาศก์เมตรนะครับ และถังน้ำของเรา เราต้องการหาพื้นที่ฐานก็คือเอาความกว้างคูณความยาวนะครับ เราได้ 0.8 ตารางเมตร แล้วตั้งและหารกันนะครับ เอาปริมาตรตั้งหารด้วยพื้นที่ฐานนะครับ ปริมาตรหารด้วยพื้นที่ฐาน เราจะได้คำตอบคือ 0.2 เมตรนะครับ แต่คำถามถามที่เซนติเมตร 0.2 เมตร ก็คือ 20 เซนติเมตร ฉะนั้นเราต้องเอา 20 เซนติเมตรไปตอบนะครับ เราสรุปได้คำตอบก็คือ 20 เซนติเมตรนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ ข้อนี้จึงตอบ 20 เซนติเมตรครับ